สดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่วีเองค่ะ วันนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าจะมาบอกข่าวดีกับหลายๆคนค่ะ อยากจะบอกว่าหากคุณตัดสินใจที่จะมาเป็นคนช่วยโพสต์ขายสินค้าของเราต้องเริ่มอย่างไรบ้างบอกเลยค่ะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเมื่อคุณเปิดใจอนุญาตให้ตัวเอง เป็นคนช่วยโพสต์ขายสินค้า เปิดการไหลเข้าของเงินกับ TSW พี่วียินดีต้อนรับค่ะ บอกเลยค่ะว่าเมื่อคุณตัดสินใจเข้ามาปุ๊บ ตั้งสติให้ดี บอกเลยรู้เลยว่าธุรกิจ TSW จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ บอกคนค่าครูสิตาสร้างธุรกิจนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือผู้คนและพี่วีเองตั้งโปรเจกต์นี้เปิดรับคนช่วยโพสต์ก็เพื่อช่วยเหลือผู้คนจริงๆ ไม่มีการที่จะมาหลอกลวงกัน ฉะนั้นเมื่อคุณรู้ฉะนั้นแล้วของฟรีมันมีในโลกนี้ แต่คุณจะต้องอนุญาตตัวเอง เข้ามาปุ๊บ มั่นใจว่าธุรกิจนี้ต้องประสบความสำเร็จแน่นอน พูดกับตัวเองค่ะ แต่คุณจะต้องเรียนคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันควบคู่ไปด้วยนะ แล้วคุณกดลิงก์เข้าไปค่ะ กดลิงก์เข้าไปที่พี่วีส่งให้คุณ แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่ทางระบบในลิงก์เขาบอกก็จะมีหน้าพี่วีค่ะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนิดนึง และคุณจะเห็นว่าบัตรประชาชนใส่หมายเลขบัตรประชาชน ใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงของคุณทั้งหมด เพราะคุณคือนักธุรกิจแล้วค่ะ คุณตัดสินใจที่จะเป็นนักธุรกิจกับเรา และคุณใส่รายละเอียด อีเมล เบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณ แล้วก็รหัสผ่านของคุณ แนะนำนะคะ จดรหัสผ่านนิดนึง เพราะว่ารหัสผ่านเนี่ย เวลาคุณเข้าไป คุณอาจจะมีการเข้าไปในระบบอีกรอบหนึ่ง แต่ให้จดไว้จะดีที่สุด แล้วก็ดูรายละเอียดที่เขาบอกมา บวกเลขก่อนค่ะ บวกเลขเสร็จแล้วคุณก็ยอมรับ พอยอมรับเสร็จ เข้าไปในระบบค่ะ เดี๋ยวพี่วีจะส่งอีกคลิปหนึ่งต่อไปว่าคุณจะทำอย่างไร